สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านเฮียโต้ง สสศรีสะเกษเขตหนึ่งค่ะ เปิดป้ายหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง บ้านพลงัว ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่วัดบ้านพลงัวหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษ ดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดป้ายหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยมีนายทิวารุงแก้ว นายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษ นายจิรพันธ์สมจิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว นายเกษมสารศรีพลทอง ผู้อำนวยการมูลนิธิพัฒนาการศึกษาเพื่อชุมชน นายอุดมโพชัย อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแทงวิทยา และนายสุพลโลภากร ผู้ใหญ่บ้านพลงัวหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษ นำนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน และพุทธศาสนิกชนบ้านพลงัวหมู่ที่ สิบ ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นจำนวนมากเพื่อนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้แบ่งออกเป็นสามส่วนคือ ส่วนที่หนึ่งถวายพระคุณเจ้า ส่วนที่สองให้อสมนำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ แปดสิบ ปีขึ้นไป และส่วนที่สามมอบให้เป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยได้รับความเมตตาจากพระครูผาสุกิจโกศลผองผาสุกาโม ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเมืองศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดบ้านนนดัง นำพระภิกษุสงฆ์ออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง จากพุทธศาสนิกชนบ้านพลงัวและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายทิวารุงแก้ว นายกพุทธสมาคมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า สืบเนื่องมาจากชมรมคนรักในหลวงจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษ สภาวัฒนธรรมจังหวัด พุทธสมาคมจังหวัด มูลนิธิศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน พสช กองทุนทิวารุงแก้วเพื่อการศึกษาศาสนาศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ และองค์กรเครือข่ายต่างๆ ได้ขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง มาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันมีโรงเรียนทุกสังกัดเข้าร่วมโครงการ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แห่ง ได้ขับเคลื่อนชุมชนหรือหมู่บ้านมาตามลำดับ ซึ่งบ้านโพนงัวเป็นหมู่บ้านอีกหนึ่งแห่งที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบ หมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ และเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจึงได้ออกค่ายราชภัฏร่วมใจอาสาพัฒนาท้องถิ่น ตอนชุมชนสร้างสุข ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วย นายสุพลโลภากร ผู้ใหญ่บ้านโพนงัวกล่าวค่ะว่า บ้านโพนงัวหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองศรีสะเกษ มีข้อต่างในข้อเหมือนของโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง คือประชาชนนับถือศาสนาพุทธ และต้องเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้าครบทุกคน ชุมชนหรือองค์กรมีการบริหารจัดการแบบบวร บ้านวัดโรงเรียน มีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และข้าวสารอาหารแห้งที่ได้ จะแบ่งออกเป็นสามส่วน คือส่วนที่หนึ่งถวายพระคุณเจ้า ส่วนที่สองให้อสมนำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ ที่มีอายุตั้งแต่ แปดสิบ ปีขึ้นไป และส่วนที่สามมอบให้เป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ต้องลดละเลิกอบายมุข งดดื่มสุราในวันพระ และน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ที่ว่า สวนครัวรั้วกินได้ กล้วยหนึ่งหน่อ ไผ่หนึ่งกอ มะละกอหนึ่งต้นค่ะ